ทรูคอร์ปอเรชั่น ตอกย้ำความมุ่งมั่นกว่า สิบสาม ปี ในการสร้างสังคมแห่งโอกาสและความเท่าเทียม รับรางวัลองค์กรที่ส่งเสริมการจ้างงานคนพิการ ระดับเกียรติยศ ต่อเนื่อง สาม ปีซ้อน ในวันงานคนพิการสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ทรู คอร์ปอเรชั่น ของเราเนี่ยได้รับรางวัลอันทรงคุณค่ารางวัลเกียรติยศในการที่ให้การสนับสนุนการจ้างงานคนพิการที่ผ่านมาเนี่ยทาง ทรู คอร์ปอเรชั่น เองเนี่ยก็ได้ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของน้องๆผ่านการนำเทคโนโลยีและสื่อสารต่างๆของกลุ่ม ทรู เข้าไปช่วยน้องๆเรื่องการจ้างงานไม่ว่ามาตรา สามสาม สามห้า เองทาง ทรู คอร์ปอเรชั่น ก็มีการจ้างงานอย่างต่อเนื่องนะครับการทำแอปพลิเคชันต่างๆที่เราทำมาตั้งแต่เป็นสิบปีซึ่งล่าสุดเราก็มีการนำเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลเนี่ยเปิดศูนย์ Autism Learning Center ขึ้นมาสำหรับน้องๆออทิสติกนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเปิดไปถึงสี่สาขาแล้วนะครับผมที่กรุงเทพแล้วก็ที่ระยองต่อไปจะเปิดที่ราชบุรีด้วยนะครับผมซึ่งศูนย์นี้ก็จะเป็นการที่ให้ความรู้แล้วก็พัฒนาน้องๆทางด้านทักษะทางด้านดิจิทัลและนอกจากนี้เราก็มีเครื่องมือในการคัดกรอง เอส ที เอส น้องพิการคนไหนที่ต้องได้รับการส่งเสริมการดูแลเป็นพิเศษเพื่อเราจะได้มาวางแผนร่วมกันเมื่อน้องๆกลุ่มเหล่านี้ได้รับการพัฒนาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะประกอบอาชีพสร้างรายได้มีความมั่นคงในชีวิตทรูเองเนี่ยก็จะตั้งใจที่จะสร้างโอกาสให้สังคมที่ที่มีความเท่าเทียมโดยเรามีความเชื่อมั่นว่าพวกเราทุกคนเนี่ยจะสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับน้องๆออทิสติกนะครับหรือก็กลุ่มคนเปราะบางต่อไปในอนาคต
ทรูคอร์ปอเรชั่น ยังคงมุ่งมั่นเดินหน้า สร้างสรรค์สังคมที่ทุกคนสามารถมีบทบาท มีชีวิต มีความเป็นอยู่ที่ดี และมีคุณค่าต่อสังคมอย่างเท่าเทียม ทรูปลูกปัญญา